รายการนี้เป็นรายการที่วุ่นวาย ดูแล้วหัวใจจะวาย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่พร้อมหัวใจวาย เราจะพาไปล้วงลึกทุกซอกทุกมุม พาไปฟินในแบบของเรา ดูแล้วเตรียมหัวใจวาย แล้วจะหาว่าไม่เตือนนะ
สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาใจจะวายกันอีกแล้ว ซึ่งแขกรับเชิญวันนี้ของเราก็เป็นน้องโอมน้องฟลุ้คนั่นเองเย้สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ว่างๆเนาะอยากกินเค้กขึ้นมา แต่พี่ไม่อยากซื้อ
ครับผม อยากซื้อเหรอครับผม
อืมพี่อยากกินจากฝีมือน้องทั้งสองคน
อ๋อ
พี่ก็เลยเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เค้กมาให้น้องทั้งสองคนเนี่ยแต่งหน้าเค้กกัน
ครับ
เป็นแบบกิจกรรมน่ารักน่ารักช่วงนี้ work from home เนาะไม่ค่อยได้แบบออกอีเวนต์ร่วมกันด้วยธีมอะไรนะคะ
ครับ
เคที
คุณหนูขี้อายก็เจ้าชายเจ้าคุณชายเจ้าชู้
เออ
อืมคุณหนูขี้อายกับคุณชายเจ้าชู้นะครับ
เออ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ว่าน้องๆจะแต่งหน้าเค้กออกมาในธีมนี้ออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราทำไปคุยไปดีกว่าเนาะ
ครับผม
ได้ครับผม
โอเค ก็จะมีอุปกรณ์ให้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หน้าพี่ครับไม่ใช่หน้าเค้ก
ก็จะมีเกล็ดน้ำตาลใช่ไหม แล้วก็มีครีม
อ๋อ
สองคนนี้เคยแบบทำอาหารทำขนมอะไรอย่างงี้ด้วยกันมาก่อนปะ
เคยฟุกเคยทำเป็นขนมไทยครับแต่ว่า
เออเออ
เป็นเค้กอะไรอย่างเงี้ยยังอ๋อก็เคยทำให้พี่โอมแต่เป็นเค้กแบบช็อกโกแลตหน้านิ่มอันนั้น
เออ เออเออเออ
ช็อกโกแลตหน้านิ่มครับ
นิ่มไหม
นิ่มอยู่ครับนิ่มอยู่เขาฮะ
นิ่มมาฟันแตกไปแล้วซี่หนึ่งแล้ว
ฟันแตกเลยเหรอ
แช่ช่องฟรีซไงครับอ๋อ
เออ รักน้องรักน้องเออก็อย่างฟุกอย่างเงี้ยก็จะเห็นตามสื่อเนาะเวลาแบบ
ได้ ได้ครับ
ครับ
เล่นซีรีส์เล่นละครก็จะมีแบบบทที่แบบจะต้องทำอาหารบ้างทำขนมบ้างอะไรเงี้ยแสดงว่าเราจะต้องมีแบบ
ครับผม
skill การแบบทำอะไรแบบนี้มากกว่าพี่โอมไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่พี่โอมเขาก็เคยทำขนมอาหารอะครับพวกประเภทขนมอย่างเงี้ยแล้วพวกก็รู้สึกว่าพี่โอมเขาก็มีฝีมือเหมือนกันนะ
หรอ
ใช่ครับ
เขาพูดไปงั้นแหละครับผมเขาแบบว่า
จริงๆวันนั้นฟุกวันนั้นฟุกกินอ่ะอร่อยมากเลย
เออเออทำอะไรเขาทำอะไรให้เรากิน
อะไรนะขนมอะไรนะกองอะไรนะ
เอ่อเอ่อหนีบหนีบเขาเรียกว่าผักกะผักกากรองวะครับใช่ไหมฮะ
ผักกาดกรองอะไรสักอย่างครับอร่อยมากครับผมแต่ท้องเสียไปสามวัน
เออเออเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เออ
กินทันที
เขาบอกอะไรที่พูดว่าหยอกเนี่ยคือเรื่องจริง
เอาละครับผม
<laughs> ปกติอมเข้าเข้าครัวบ้างไหม
จะเป็นครัวแบบอาหารคาวซะมากกว่าครับเป็น
ยำ
อืม
แบบว่า
ขนมจีนยำขนมจีน
เนี่ยแม่นแม่นนะครับ
เออยำขนมจีน
ทำแบบ ยำขนมจีนเราก็เอาแบบเอ้ยหาสูตรหาอะไรเงี้ยเราก็มาทำกันที่บ้านแล้วก็แบบเอ้ยส่งให้น้องกินอะไรครับผมแล้วเขาก็มีแบบส่งให้เรากินบ้างเงี้ยผมเค้กบ้างอะไรบ้าง
เออ อืม อืมอืมอืม เออ
เชฟโอมา
เออแสดง
เต็มไปหมดเลย
สเตอร์
ว่าเราสองคนก็ได้ แลกเปลี่ยนฝีมือกันทานตลอดเวลา
ใช่
ครับผม
อืม
หาเลยทำไปเรื่อยครับ
เออ <laughs> มีเมนูโปรดไหมคะสำหรับทั้งคู่แบบชอบให้คนนี้ทำอันนี้ให้อะไรเงี้ย
ผมว่าผมคงเป็น ยังไม่ค่อยกินของคาวเท่าไหร่
อย่างอย่างโอมเนี้ยเอออยากแบบน้องทำอะไรให้กินแล้วแบบว่าเออจะต้องแบบเออจะต้องแบบเฮ้ยจะต้องฟุกกับเมนูเนี้ย
ที่อร่อยอร่อย
เป็น ลูกชุบครับ
เออ
ลูกชุบคือ
อ๋อ
อ่าเขา
เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะคุณ
เขาทำมาแจกเพื่อนเพื่อนเต็มไปหมดเลยแบบอร่อยฮะอร่อย
มัน มันไม่ธรรมดาแล้วนะคุณถึงขนาดถึงขั้นทำลูกชุบแล้ว
ใช่ครับ
เออเขาก็ advance ขึ้นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวสักพักนี่เขาจะทำแบบ
อะไร
ขะเค้กครับผม
ฮะ
ครับเค้กครับเค้ก
ครับเค้กอ๋อค่ะคาเค้ก
ไม่รับมุกเลย
ฮะ วันนี้
คาเค้กคือเค้กที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อ
ใช่
คัพเค้กก็คือผู้ชาย
ผู้ชาย
เออ ปกติเคยแต่งหน้าเค้กมาก่อนเหรอฟุกคล่องเชีย
นั่นสิครับ
คือ ฟุกว่ามันก็คือเคยบีบไอ้อันนี้มาก่อนประเภทเนี้ยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบยากแต่ว่า
เออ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  นี่ขนาดแบบไม่มีแท่นหมุนให้นะ
นี่ก็หมุนเอง
นี่คุณไม่คุยกันหน่อยเหรอคะว่าคุณจะแต่งเป็นอะไร
คือเราคือเราคุยกันอยู่
เราตาม feel เลยครับผม
พยายามเขาเรียกว่าสื่อสารทางจิตครับผม
อ๋อเรามองตาเราก็รู้ว่าเอ้ยฟุกจะบีบตรงนี้
นี่เป็นพี่ริวไปครับเนี่ย
เออเออเออจิตสัมผัสนะคะ
พี่ริว
อ๋อ
เออเอออ่ะอ่ะคนหนึ่งก็บีบคนหนึ่งก็เขย่าไปเรื่อยเนื่องจากเรามีเวลาจำกัดนะคะเราก็ต้อง
อ่าครับผม
กำหนดเวลาให้นะคะก็จะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
นั่นแน่
ไม่มีครับไม่มี ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างดีกว่า
ตอนนี้นะครับก็มีเสียดายครับผม
อืม
ไม่ใช่
คนละเรื่องนะสลับกัน มี ของผมเป็นโลกทั้งใบให้นายคนเดียวครับใช่ครับผม
อ่า
ของผมก็เหมือนที่พี่โอมบอกแหละเสียดายครับผม
อืมเป็นไงบ้างคะช่วงนี้อีเวนต์อีเวนต์มันหายไปเราได้รับผลกระทบเหมือนคู่อื่นไหม
อ๋อคือ
ก็ก็มีบ้างมันเลื่อนนะพวกว่าตอนเนี้ย
อืม
ก็ช่วงนี้เราก็ต้องตามสถานการณ์ครับแล้วก็
ปรับตัว
โดนเลื่อนไปหลายงานเยอะมากไม่ได้เจอกับแฟนๆตัวเป็นๆเราก็อาจจะมาทาง
ใช่ ใช่
ออนไลน์เอาอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืมสู่รายได้ไปเท่าไหร่คะงานคู่
<laughs>
ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ครับผม
เจ็ดหลักเลยไหมคะ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ
โอ้ สองหลักครับผม
ใช่ครับ
ทุกคนแบบว่าได้รับผลกระทบแล้วก็โดน cancel ไปแบบว่าเป็นสิบยี่สิบงาน
ใช่ครับก็ เป็นกำลังใจให้ครับกับทุกๆคนเลย
เออ อืมอันนี้ยกเลิกเลยหรือว่าเลื่อนคะของเรา
เลื่อนครับส่วนมากเลื่อน
เลื่อนครับ
อืมโดยมักจะหลังกลางปีเลยไหมคะ
โอ้ก็ต้องแล้วแต่ครับผมถ้าโอ้ยเรามีวินัยกันอาจจะแบบเจอกันเร็วๆก็ได้ครับผม
อืม
ซึ่งผมว่าโอ้ยอีกไม่นานเราคงได้เจอกัน
อืม อืมอย่างนี้ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเวลาทำงานด้วยกัน
ใช่ครับ ก็ก็มีแยกกัน social distance
อืมมีวิธี
อืม
อ่า
การแบบ ทำให้หายคิดถึงยังไงบ้างคะสำหรับคู่เรา
หมายถึงนะครับทำไงครับผม
อ่าครับพี่โอก็ตอบกันดิ
เราก็
<laughs>
จะมาโยน
เออ
อ๋อก็เนี่ยแหละครับก็ออนไลน์ครับผมก็มีแบบคุยกันทางผ่านทางแบบโซเชียลมีเดียแทน
อืมครับ
ใช่
อืม
แกล้งแกล้งกันอาจจะไม่ได้แกล้งกันหนำใจเท่ากับอยู่ตัวจริงอะไรครับ
ใช่
เออไม่สะใจ
ผมแต่ก็
เราก็
ไม่
เนาะ
เห็นมันก็
สะใจ
อืม
เห็นเขาตลอดแหละคือเขาก็อัพโซเชียลตลอดอะไรก็เห็น
เออ
ใครอัพใครอัพไม่มีเรา
ตลอด ก็มีบ้างไงก็ลงลงลงรูปอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นบ้าง
นะ อ๋อนี่เราทำอะไรครับเนี่ย
เออก็ติดตามกันเออ
ปากปากแต่เรา
พี่กำลังจะถามพอดี
อ๋อ
ครับพี่เราต้องวาดตา
อะไรพี่ ตาตายอยู่ตรงนี้ครับ
คุณหนูขี้อาย
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ต้องใช้สีอื่นเพราะว่าสองหัวนี้มันเป็นหัวแบบ
อ๋อพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษ
เขารู้ประเภทหัวคุณ
นั่นแน่
เออดูดิอ่ะ
สีม่วงมีสีม่วงกับสีฟ้าเลือกเลย
ครับ
เอออ่ะ
ครับ
เอาพี่เอาสี
อ่ะสีเหลืองก็สีเหลือง
สีนี้ก็ได้เอ้ยสีนี้ก็ได้ครับสีนี้ก็ได้
อ่ะอ่ะเอามา
อ่ะ
อ่ะอ่ะเอออ่ะ
วันนี้โอ้โหทีมงานเราแบบว่า
มีให้เลือกหลายสี
อุปกรณ์พร้อมนะครับ
อ่าแต่งหน้าแต่งหน้า
มา
อะไรเอ่ยคุณโอม
ตาครับลูกตาครับผม
เอาให้เหมือนเขาแล้วกันอ่า
อ๋อลูกกระตาลูกกระตาอ่ะลูกกระตาลูกกระตาก็ได้
ที่จมูก อืม
เออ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 
อ่าเดี๋ยวมันจะแปลกๆอ่า
เออเออเออ
ทานได้ครับทานได้
เออ ข้างๆไม่เอาหน่อยเหรอคะข้างๆอ่ะใช้เลยค่ะเพราะว่าพี่ก็คงไม่เก็บไว้แล้ว
ข้าง
อ๋อเค้กตอนนี้ก็นะครับ
ให้ใครดีคะเค้กวันนี้
ให้แฟนคลับไหม
ให้ให้พี่นิวไหมคะ
ครับผม แค่นี้
เออโรย
อ่าอันนี้เป็นแก้มครับแก้ม
เอออ่ะ
แก้มแก้มแก้มตาปาก
ตาปาก โอ้อันนี้ก็ work นะฮะ
เอออ่ะ
งงมาก
work
อ่ะพูดมาเยอะแล้วค่ะกินน้ำนิดนึงไหมคะ
มันเป็นธีมคุณหนูขี้อายคุณชายเจ้าชู้ยังไงครับพี่โอม
ก็นี่แหละครับธีมเรานี่เป็นด้อมเราเป็นด้อมความสดใสเราก็จะมีทุกสีสันให้ให้ทุกคนได้แบบ
เออ ทันโทษนะคะนึกว่าโลโก้ zoomdara ค่ะตรงเนี้ย
นั่นนะเห็นไหมฮะโอ้โห
อ๋อใช่ตอนนี้พอดีเราเห็นว่าเป็น zoomdara เราก็เลย
ครับผม
ลอกหรือเปล่าคุณลอกหรือเปล่า
พยายาม
เข้าธีมเลยเข้าธีมเลยนะครับ
เออ อ่ะอธิบายหน่อยค่ะ present เค้กหน่อยค่ะน้องฟุก
present เค้กอะครับผมก็ก็แบ่งออกเป็นสองสีนะครับเหมือนยินกับหยางอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นคุณหนู
อันนะ
เออ
ขี้อายกับคุณชายเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้
ครับ
อานา
ยสองสี
คิดได้เมื่อกี้
เข้ากันอย่างลงตัว โอ้โหไม่ธรรมดาคิดได้เมื่อกี้ด้วย
อ่ะโจทย์คือพี่โอมต้องอธิบายต่อจากที่น้องเล่าให้ได้ค่ะ
ซึ่งมีหยินหยางแล้วเนี่ยเราก็มีความสดใสสีสันที่อยู่บนใบหน้านะครับผมมีรอยยิ้มอ่าสี
เออ
อืม
เขียว
ฟันเขียว
มีแก้มฟันเขียวกินมัทฉะมานะฮะ
ขอโทษนะคะอันนี้จมูกเหรอคะ
อันนี้จมูกครับผม
จมูกครับ
เออจมูก
จมูกจะเป็น
จมูกเป็นดาว
จมูกจมูก
แบบว่าทำมาจากดาวอ่าเพราะเราจะพาขึ้นสู่ดวงดาว
เออ
เอ้ย
เออ ไปเรื่อยแล้วคุณ <laughs> ไปเรื่อยแล้วคุณ
ไปเรื่อยแล้วทีนี้ ดวงตาเรามีสองสี
เออเออ
เหมือน
เพราะ
เออเออเออ
กันเหมือนอมกับฟุกอยู่ด้วยกัน
ว่า
เอ
เอ้ย
อ่า
อมันไปได้
ใช่ครับผมนี่แหละครับคือ
เออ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 
เคยคุณหนูขี้อายกับคุณชายเจ้าชู้
ครับผม
เราต้องไปจดลิขสิทธิ์ไหมอะเดี๋ยวเกิดว่าแบบร้านเค้กเอาไปทำต่ออะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวเขาลอกนะเธอเขาจะลอกไหม
แล้วแต่เลยครับ ใช่ครับผมว่าเขาไม่น่าจะลอกนะผมว่าเขาน่าจะ
เธอพรุ่งนี้ทุกคนทำเค้กหน้านี้นะ
เอาละครับ
ไวรัล
จริงอะครับโอ้
โอ้โหเป็นไวรัล
คนทำคนทำเค้กหน้านี้ขายเลย
ทำเป็นการ์ตูนเลยนะครับ
ถ้าจะขายเนี่ยกี่บาทคะสำหรับเค้กแบบนี้หน้านี้เลย
สักสี่สิบบาทไหม
โอ้ย
น้อย
<laughs> เอาละ
น้อยไปโอมน้อยไป
เอาน้อยไปแล้วครับ
เออ
น้อยไป กี่บาทดีคะน้องฟุก
ให้ฟรีเขายังจะกินหรือเปล่า
เอาจะ ให้ฟรีเครื่องไม่เรามีแบบเราทำด้วยความตั้งใจอ่
เอ
ใช่ครับควา
า
อ
มตั้งใจของเราให้พี่โอม
พี่โอมล่ะคะให้ใครดีคะ
ให้พี่โอมพี่โอมก็จะส่งต่อให้แฟนคลับนะ
อ่าอยู่เป็นคุณผู้ชม
คือพี่โอมไม่กินเอง
ไม่ พี่โอมอยากให้แบบเค้ก
ไอ้แฟนคลับได้กินด้วยเพราะมันเป็นเค้กของแฟนคลับเอาโอเคโอเคครับ
เค้กนี้เราทำด้วยกันไงใช่โอ้โหให้เขาแบบตัดแบ่งกันอะทั้งด้อมเลยตัดคนละนิดคนละหน่อย
เออเออเออ เออ
ตีกันเลยนะเนี่ยเค้กเค้กก้อนเราเนี่ย
ไป เอาละ
กินกินกันทั้งด้อมเนี่ย
เออก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอซื้อตามร้านเค้กแล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะออกหน้านี้กันแล้ว
อ๋อ ครับ
ครับผม
อันนี้วันนี้เรามางาน
จริงๆมันมีงานไลฟ์
ครับผมงาน live event ครับ
อืม ลายคู่กัน
ใช่ใช่ครับ
ของที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะลูก
ใช่ครับ อิชิตันครับ
ใช่ครับผมวันนี้ก็มาในแบบ
อืม
อ่าในธีมน้ำด่าง
น้ำด่าง
แปดจุดห้าอ่า
ใช่ใช่ครับผม
อืม
คืออย่างจริงๆอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้มันงานค่อนข้างที่จะแบบปรับเป็นออนไลน์ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวกับสถานการณ์มาเป็นออนไลน์กันอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ไม่ก็ก็คือต้องศึกษาผลิตภัณฑ์ของลูกค้าอะไรเงี้ยว่าวันนี้เรามา
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
อืม
ทำงานของอะไรอะไรเงี้ยครับผม
ครับเขาก็จะมีให้ผลิตภัณฑ์ให้ไปแบบลองดื่มลองทานดูแล้ว
อืมอืมอืมครับผม
อืม
ก็เอาก็ได้รู้สรรพคุณรู้อะไรแล้วก็มาบอกแฟนๆต่ออะไรครับผมใช่
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะแต่ปกติก็คือรักษาสุขภาพกันอยู่แล้วทานน้ำอะไรแบบนี้กันอยู่แล้วเนาะ
ฟุกเป็นคนหัวใจอยู่ค่ะ
เออ
เออ
ว่าไปเรื่อยอะเรา
ใช่ไหมคุณใช่ไหม
ครับผมจะว่างั้นก็ได้ครับผม
ใช่เนาะ
ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นนะ
อยู่บ้านคือไม่ได้คุยกันเพราะว่าดัดตัวก่อน
อ๋อเรา ห่างกันเยอะนะห่างกันเยอะเขาก็เลยแบบว่าจะเป็นอย่างนี้หน่อย
เออ
ครับผมครับผม
ใช่
ไม่เจอแฟนคลับนานนี่มีอะไรอยากฝากบอกถึงแฟนๆบ้างไหมคะ
ครับผมก็ชุดคิดถึงครับคิดถึงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเยอะๆครับแล้วก็หมั่นล้างมือปิดแมสอะไรครับผมคือสักวันหนึ่งเนี่ยต้องเป็นสักวันหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเอออีกไม่นาน
อีกไม่นานเนี่ยเราได้เจอกันแน่ๆนะครับผมดูแลตัวเองกันดีๆครับผม
ใช่ครับผม ครับผมก็เหมือนที่พี่โอมบอกเลยครับผมก็เป็นห่วงทุกๆคนอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีงานที่เราจะได้เจอกันแบบตัวต่อตัวเร็วๆนี้นะครับผมยังไงก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
อืมอ่ะสุดท้ายเป็นธรรมเนียมเราต้องทำท่าของรายการเราใจ
ใจ
จะวาย
จะวายอ่า
เออ โดยที่ create หน้าตาเอง
โอเค
ให้ส่งไปถึงแฟนคลับใจจะวายทุกคน
ครับผม
ครับ
เอออ่ะพร้อมไหมคะ
ใจจะวาย
พร้อมครับ
เราสามคนต้องลาไปก่อนกับรายการใจจะวายนะครับไปห้าสี่สามสอง
ครับ ใจ
ใจจะวาย
จะวาย
โอ้โหแหละวายหนักเลยนะเราเนี่ย
วาย
วันนี้ขอบคุณพี่โอมน้องฟลุ้คมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ